ก็ตรงที่ได้ไปเจอเองเห็นเอง แต่ว่าเราก็มีบทบาทปีนี้คุณ
ครับ
<coughs> พิธาก็เป็นคนเสนอชื่อของคุณกนวีสืบแสงเนี่ยให้ไป
ครับ ครับ
เป็นกรรมการกรรมาธิการ Committee to Promote Respect of the International Humanitarian Law ไอเอช
ครับได้ครับ
แอล ครับมาที่มาที่ไปยังไงเราเตรียมกันไว้ล่วงหน้าแล้วเราได้ล็อบบี้กับ อาเซียน plus three แล้วก็ปากีสถานถอนตัวเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยที่มาที่ไปเบื้องหลัง
อ๋อ ครับก็ตำแหน่งว่างลงในโควต้าของเอเชียแปซิฟิกนะครับเอเชียแปซิฟิกกรุ๊ปก็จะเป็นพวกอ่าประเทศในเอเชียที่ทุกคนนึกถึงอยู่แล้วนะแล้วก็จะมีอ่าทางออสเตรเลียนิวซีแลนด์ด้วยนะครับแล้วก็อ่าเราเสนอชื่อเข้าไปก่อนจะไปประชุมนะครับก็มีการประชุมประธานวุฒิสภาคุณพรเพชรก็เป็นเจ้าหน้าที่เป็นคนที่เป็นประธาน แล้วทางเจ้าหน้าที่สภาก็บอกว่ามีตำแหน่งว่างอยู่อ่าสนใจเสนอไหมผมก็คิดเร็วๆเลยว่าผมว่าคุณกนทีเรื่อง international humanitarian law เรื่องเกี่ยวกับ refugee management เกี่ยวกับการดูแลคนที่ผู้ลี้ภัยก็ดีหรือการที่ดูแลคนที่ไม่มี อ่ารัฐอยู่นะครับเรื่องพวกนี้นี่เขาทำมาตั้งแต่เขาอาชีพเก่าก่อนมาเป็นสสดูที่เมียนมาดูที่บังกลาเทศ ดูที่ South Sudan นะครับก็น่าจะเหมาะสมแล้วก็น่าจะสู้ได้ผมก็เลยเสนอท่านประธานพรเพชรแล้วเราทั้งคณะกรรมการ ไอ พี ยู ก็เห็นตรงกันนะครับก็เลย endorse เขานะครับ
เราคุย
กระบวนการก็คือตอนเช้าเนี่ยต้องขออาเซียน plus สามก่อน นะครับก็จะมีจีนญี่ปุ่นเกาหลีอยู่ในนั้นด้วยถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับไม่ใช่แค่ในอาเซียนอย่างเดียว อ่าเสร็จแล้วเนี่ยก็อาเซียนเอาด้วยอีกครึ่งชั่วโมงต่อมาก็เป็นประชุมเอเชียแปซิฟิกต่อ คราวตอนอาเซียนเนี่ยไม่มีคู่แข่งนะครับมาเลเซียหันมาจับมือสิงคโปร์หันมาจับมือ ทุกคนเห็นตรงกันว่าคนคนนี้น่าจะทำงานได้ดีและเป็นตัวแทนได้ดีที่ทำงานได้มากกว่าแค่ประเทศไทยแต่ไปถึงในระดับอาเซียนได้แน่นอนคราวนี้ก็เสนอครั้งที่สองผมก็ต้อง convince ทั้งเอเชียใช่ไหมครับว่าคนทั้งทั้งเอเชียเขาว่าเขาก็สามารถดูแลได้ไม่ใช่แค่ในแค่เอเชียแต่ว่าได้ทั่วโลกมากกว่าอะไรก่อนนั้นแน่นอนอ่าปากีสถานก็ยกมือว่าเขาจะขอแข่งแล้วก็ อ่าสุดท้ายก็ยอมถอนตัวครับพอได้ฟังอ่าทั้งประวัติแล้วก็ การสรุปโดยผมสรุปด้วย สาม ดี นะครับก็คือ direct experience ที่เขามี
สามดี
determination
สามดีของก้าวไกลไปสามดีที่โน่นอีกละ
ที่ ก็ก็คือ determination ที่ที่เขามีความมุ่งมั่น
เออ
แล้วก็ dynamism ความหลากหลายที่เขามีอันนี้มันก็ต้องต้องคิดคิดเดี๋ยวนั้นนะครับเพราะเดี๋ยวเขาแข่งแล้วเราคิดอะไรไม่ออกผมก็เฮ้ยเขา
determination ได้นามิส
เขามี direct experience อ่าเขามี direct experience เขามี determination แล้วเขามี
อ่าดี
dynamism ก็เลยก็เลยซัดไปแล้วพอซัดไปแล้วปากีสถานก็เลยถอนตัวครับ
อ่า โดยที่ไม่เป็นการล็อบบี้ข้างหลังใช่ไหมแต่คือปากีสถานถอน
อ่า
อะไรหรือว่ามีการพูดคุยกันหลังฉากด้วย
อ๋อไม่มีครับอันนี้คือ on the floor เลยครับกับปากีสถานก็คือประชันกัน ให้ให้ทุกคนเห็น
ครับ
ก็คงไม่มีใครอยากจะให้ไปถึงการโหวตพอเขาเห็น
ใช่
ทั้งประวัตินะครับที่ที่เคยเป็นตั้งแต่ field officer จนไปถึงระดับสูงเป็นถึงตั้งแต่เป็น officer จนถึงเป็น project manager อยู่เมียนมามาอยู่บังกลาเทศมาอยู่เซาท์ซูดานมา แล้วผมก็สรุปว่าเนี่ยคุณเห็นไหมว่าเขามีทั้งประสบการณ์มีทั้งความมุ่งมั่นแล้วก็มีทั้งความหลากหลายทำได้ทั้งคิดก็ได้ปฏิบัติก็ได้
อืม
ถ้าเรื่องกฎหมาย
อืม
humanitarian law นี่น่าจะไม่มีใครในเอเชียแปซิฟิกเหมาะสมเท่ากับคนไทย
อืม
ก็ทางปากีสถานก็เลยยอมถอน แล้วเขาก็เดินมาบอกว่าเขาก็เป็น
มี ว่าไง
เอ็ม พี ที่เก่งนะครับ น่าจะจบมหาวิทยาลัยอังกฤษเขาก็เดินมาบอกว่าเอ่อเห็นด้วยยอมถอน แต่ถ้าเกิดไปเมืองไทยอย่าลืมพาเขาไปเที่ยวกระบี่
แลกเปลี่ยนว่ามีชื่อ
ความเคี่ยวของนักการเมืองนะมันต้องมีติดปลายนวมสักเล็กน้อย แล้วก็นอนอยู่โรงแรมเดียวกันครับ ไปวิ่งกันตอนเช้าก็ยังเจอคนปากีสถานคนนั้นอยู่ที่ที่อุตส่าห์ยอมถอนให้เรานะครับ
อ่า
ก็เลยทำให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ก็หวังว่าพี่นนท์ก็จะได้ทำให้คนไทยได้ภูมิใจ
อันนี้
แล้วก็ดูแลปัญหาในเมียนมาที่เห็นกันชัดๆอยู่
ครับ
แล้วก็หลาย ๆ เรื่องที่มันเป็นความขัดแย้งถ้ากฎหมายมันนิ่ง แล้วก็คนมีหลักการสร้างหลักการให้ได้เนี่ยอย่างน้อย conflict management หรือการบริหารความขัดแย้งระหว่างพื้นที่เนี่ยมันก็น่าจะดีขึ้น แล้วก็ทำให้ไทยกลายเป็น middle power ที่มีสิทธิ์มีเสียงในระดับโลกให้มากขึ้น คราวนี้ก็รู้สึกว่าคนมาทักทายแล้วก็ให้ความสำคัญกับบ้านเราเยอะพอสมควรในลักษณะที่ว่าตอนนี้มันยากมากนะครับ คุณสุทธิชัยหยุ่นที่จะให้ใครมาสนใจ เพราะว่าทั้งรัสเซียยูเครนก็หนัก อิสราเอลกับปาเลสไตน์ก็หนัก เมียนมาก็หนัก แต่ละพื้นที่หนักทั้งนั้น เพราะฉะนั้นจะให้ใครสนใจเนี่ยมันก็ต้องต้องมีวิธีในการสื่อสารที่กระชับที่คนเข้าใจ แล้วก็ อะไรที่มัน relevant หรือว่ามันเกี่ยวข้องกับประเทศเขาก็ต้องต้องใช้เวลาให้เสร็จภายในนาทีสองนาทีครับ
ผมมีคลิปที่คุณพิธาตอนนำเสนอ nominate คุณกัณวีครับสั้นๆให้ฟังว่าคุณพิธาใช้วิธีการนำเสนออย่างไรว่าทำไมคุณกัณวีถึงมีคุณสมบัติพร้อมลองฟังดูนะครับสั้นๆ
โอเคครับ
Chairperson and esteemed colleagues from the E P G Group, my name is
ครับ เสียงด้วยครับ
Pita Limjaroenrat, M P, Member of Parliament from Thailand, and I'm speaking to ask for your support in the candidature of Mister Kannavee Suebsaeng, a member of the House of Representatives nominated by the National Assembly of Thailand to fill the vacancy of the Committee to promote respect for international humanitarian law. A colleague of mine, Mister Kannavee, will bring, uh, strong determination, direct experience, and dynamism from his work experience from U N H C R. His expertise in the areas of protection of refugees, internally displaced populations, and statelessness to the table, uh, not just for Thailand, But also for, for ASEAN, for Asia and beyond, as he had experiences ranging from Myanmar to Bangladesh and to South Sudan. So I'm very confident that the nomination of Mister Kannavee will be very beneficial uh, to the meeting here again, not just for Thailand, not just for ASEAN, not just for Asia, but to the world. Thank you so much, uh, dear chairperson, for allowing me to speak.
ครับสามดีนะครับอืมก็ได้ผลชัดเจนนะครับ แล้วก็มีไม่มีใครมา
นี่ก็
ไม่มีใครมา
นี่ก็
ไม่มีใครมาทักเลยว่าเป็นไง Move Forward Party are you still here เออว่าเขาจะ <laughs>
อ่าก็ เยอะอยู่แต่มาแบบส่วนตัวก็ต้องเรียนคุณสุทธิชัยแล้วก็ อ่าท่านผู้ชมว่ามาในฐานะตัวแทนประเทศไทยแล้วก็มาเป็นเป็นทีมไทยแลนด์เพราะฉะนั้นมันก็ต้องแยกแยะระหว่างตอนที่เป็น professional กับตอนที่เป็น personal ตอนที่เป็นมืออาชีพกับตอนที่เป็นส่วนตัวตอนกินกาแฟหรือว่าตอนที่ยังไม่เริ่มงานเนี่ยชัดที่สุดก็คงเป็นพี่น้องอาเซียนนะครับมาจากอ่าพี่น้องสสลาว มาเลเซียฟิลิปปินส์ อ่าอินโดเวียดนามอ่าทุกคนกัมพูชาใช่ไหมครับอ่ากับทั้งหมดเนี่ยก็จำได้ครับก็มาทักทายให้กำลังใจกันในฐานะที่เป็นอ่าสมาชิกรัฐสภาเหมือนกันแล้วก็อ่าจะรู้ว่าผมเป็นใครเหมือนกับตามตามมาแล้วใช่ไหมครับส่วนอ่าประเทศในยุโรปกับประเทศที่เป็นประชาธิปไตย like-minded democracies ทั้งหลายพวกนอร์ดิกใช่ไหมครับแล้วก็ยุโรปออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยก็เหมือนกับว่าศึกษามาก็ได้shake hand พูดคุยให้กำลังใจซึ่งกันและกันแต่ว่าตอนที่มันเป็นประชุมเป็นมืออาชีพเนี่ยเป็น bilateral meeting เนี่ยเราก็โฟกัสที่ประชาชนของแต่ละสองประเทศเป็นหลัก
อืม
เรื่องเกี่ยวกับ การดูแลประชากรของฟิลิปปินส์นะครับตั้งสองหมื่นกว่าคนที่มาทำงานเป็นภาคบริการเป็นคุณครูทำงานในโรงแรมของเมืองไทยเราก็สัญญาว่าเดี๋ยวเราจะดูแลเขาเขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาเมืองไทยยังไงหรือว่าเดี๋ยวเจอ บ่ายสองบ่ายบ่ายโมงห้าสิบอีกสี่สิบนาทีเดี๋ยวผมก็คงไปเพราะว่ามี bilateral กับทางเยอรมันก็คงจะพูดคุยต่อเนื่องจากที่ประธานาธิบดีชัดไมเออร์มาที่เมืองไทยแล้วก็พบผมตอนนั้นก็คงจะคุยต่อในระบบรัฐสภาดุลสภาแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับประชาชนเป็นหลักก็คงไม่ได้เน้นเรื่องพูดของพรรคหรือว่าเรื่องส่วนตัวของผมการเมืองภายในก็ก็ต้องแยกแยะให้เป็นเพราะว่าเรามาในฐานะสมาชิกรัฐสภาแล้วก็ทำงานเพื่อประเทศไทยไม่ได้ทำงานให้พรรคเราแล้วก็ไม่ได้ทำงานให้ตัวเองเราแต่ว่าถ้าเขาจะมาทักกันตามร้านกาแฟตามแคนทีนอะไรอย่างนี้ก็แน่นอนก็เป็นมารยาททางการทูตที่ต้องขอบคุณแล้วก็แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจแล้วก็ความหวังดีที่เขามีให้เรานะครับ